สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องดับบูชาแนลนะครับ เอา เอารำเสร็จแล้ว รำจบไปแล้ว มาไม่ทัน รำจบไปแล้ว
ขนาดขนาดตื่นเต้นได้นะ
ก็จะมีรำอีก
ครับต่อไปนะครับรำแก้บนให้คุณทองหล่อนะครับ
เนาะ อ่า
คุณนอกนะครับราศีหนึ่งคู่นะครับ
รำต่อไปนะครับก็จะรำ แก้บนให้คุณทองหล่อนะฮะ
นางรำนะครับแม่พีกกอกนะครับ
โอสตอรี่นะครับ ไปแล้ว อ่า เอาแล้ว
สั้นนะคะก็สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ เสื้อคอปก อ่าแขนสั้นสี่ร้อยเก้าเก้าพร้อมส่งเสื้อ
จบแล้ว
อ่าคอปกแขนยาวห้าร้อยเก้าเก้าพร้อมส่งนะคะ
รำนะครับรำต่อไปนะฮะให้คุณทองหล่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็ฝาก
จะมีลำเดียวแล้วแม่พีครั้งแรกเลย
สวัสดีครับ
ดูคลิปย้อนหลังด้วยขอบพระคุณมากๆค่ะ
นะคะเดี๋ยวรอดูรอดูนะคะ
อ่า
เอาท่าใหม่เลยแม่พี
รำอีก โอ้ มีท่าใหม่นะฮะ
แม่พีลำเดียวเลี้ยวซ้ายแล้วขวามีแต่เราคนเดียวแล้วมัน
ก็ดีใจสิแล้ว ถ้ารำคนเดียวนี่
รำคนเดียวเลย
สามารถรำท่าไหนก็ได้ค่ะ ใช่ไม่แต่ถ้ารำหลายคนนี่เราก็กลัวเพื่อนๆจะตามไม่ได้
อ่า
แต่ถ้ารำคนเดียวเราจะเอาท่าสวยที่สุดก็ทำได้ค่ะ
อืม
ค่ะ ยังไงเราก็รำถูกเพราะว่ามีไม่มีเพื่อนตาม
ก็อย่ารำคนเดียวเลยไปไม่เป็นเลยนะ
รำ ป้าดารำคนเดียวเหรอ
ไม่ได้ล้างเพื่อนบอกเลย
ไม่ถ้าไม่ดารำคนเดียวเนี่ย
อ๋อ
อยากเห็นแม่ดาลำคนเดียวได้มา
เออ
เอาตังค์ไหมอ่ะ
ไม่รู้จะเอาท่าไหน
เอาตังค์ไหม
อืม
ฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
มาเอาตังค์
เอา
อ่
โตอะระหะโต
สิคะ
า
สัมมาสัมพุทธัส
เนาะ
ใช่เหรอ
สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอา เอาแล้วอ่าเริ่ม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะชยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปาสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
เริ่มต้นแล้วนะฮะ คนเดียวเลยนะฮะ
อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปาสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปาสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
อ่า นะครับ เริ่มแล้ว
แก้บนให้นะคะคุณอ่า ทองโหลนะคะ
อ่า นะ
นอกนะคะก็ขอให้
รำเดี่ยวเลยนะเอฟซี
โอ้โหลำเดียวแม่พีครั้งแรก
ไม่มีใครรำด้วยเลยนะฮะ
ทองโหลนะคะก็จงผล
รำเดี่ยว
ก็แม่พีได้มารำนะคะถวายให้แล้วนะคะขอให้ครอบครัวจงอยู่ดีมีสุขนะคะ
สามเพลงรวดบอกเพิ่นมา โชว์คนเดียวเนี่ยนานๆเที่ยวหนึ่ง
ตั้งถือกอยู่บ่เนาะ นี่คือเก่าเป็นบ่
เริ่ม
เอากี่เพลงคะแม่พี
เริ่มรำแล้ว
เอาเอาเอาเพลงไอ้ ลำเพิ่มมากินเด้อ
วิธีถ่ายคลิปมันต้องพูดไปด้วย เสยอยู่
อ่า ตั้งกล้องนะครับตามกล้องนะฮะตั้งกล้องนำแล้วนะฮะจัดไปนะฮะ
ละเพราะว่าเท่านั้น
อ่ามีการเขิน
เอาแล้วนะครับลำเดียวลำยังไงให้โลก
ย่อมือใส่
อืม
นอเนื้อเสียน
จำครับ เอา
อืมอ่านะครับเดี๋ยวเดียวเลยเดี๋ยวเดียวเดียวได้ไม่เดียวดายนะฮะมีกำลังใจี
ลูกขอเร ยนอัญเชิ
ดีๆนะครับ
ญมา
เอาแล้วนะฮะ
ประทับดงจำป
อืม
สิบเอ็ดย่าต้องทำได้
า
อืม
ประทับดง
อ้าวนะครับอืม
จำปานี้
สู้ๆ เอาแล้วยิ้มไปด้วยรำไปด้วยนะฮะแก้เขิน
ตื่นเต้นแทนนี่เลย
อ่ามาด้านนี้มาด้านนี้นะครับ
เอ้ยยายก็คือ
อ่าอ่าอ๋อ <laughs>
โอ้ยนอชายพ่อเขาแล้วสิเหาะเหินเลือนล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจาก
ยายจันหอม
อ่านี่
ไกลนี้ไปสู่เมือง
ลำเดียวให้ลำ
นะ
ถิ่นพี่สักคนเนานอน
คนเดียวลำได้ไหมดิ
รำได้พ่อ
ยัง ใบสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวัง
นี่นะ อ่ะ
รำคนเดียวนะเนี่ย
ไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโสโอ้หนอมิต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป
คนเดียวเลยนะครับเอฟ
สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย
ซี สบายชิวๆนะฮะรำแค่นี้นะครับนะแม่พีคิดถึง
จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์สุขต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอนโอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเอาป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่าวนเวียนกอง
นะ นะ เพราะว่าประสบการณ์เยอะนะครับในการรำนะ เอฟซี อืมอันนี้คือแบบว่ารอบนอกนะฮะคนที่ให้กำลังใจนะฮะ
ท่องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน
เอฟซี นะครับ กำลังใจเยอะแยะเลยนะฮะ
ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี
เอฟซี เนาะ
จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ก็ได้จบไปแล้วนะครับเนาะนะฮะ ว้าวนะครับจบไปแล้ว
เพลงเดียวใช่ไหมหรือยังไง
เหลืออีกหนึ่งเพลงนะฮะ
เหรอ
เอฟ ซี
ฮะ
เหลืออีกหนึ่งเพลงนะฮะ
หนึ่งเพลงเหรอ เอา
รำทั้งหมดสองเพลงนะฮะ
สู้
เอฟซี
เอ้ยจำท่าได้ไหมเนี่ย
นะ อืมเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฮะ โอเคเอาอีกหนึ่งรอบ
อีกหนึ่งครั้งนะครับ
เอาเอาเพลงช้าที่หมุนนะเนาะ
เอฟซี อ่า
แรกได้ยังไงวะ
นี่นะครับ นะ อีกหนึ่งครั้งนะฮะ อืม
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมา
อ่าเริ่มใหม่รอบที่สองนะฮะ
ต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา
เอฟ ซี
พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา
ก็ นะครับ ก็ ดูประมาณนี้นะ เอฟซี นะครับ
ท่านช่วยบันดาลเถิดนา
นะครับ ดูรอบๆนะเอฟซี
วันนี้ลูกมา
ในลานองค์ปู่นะครับวันนี้เลยนะ
กราบไหว้
เอฟ ซี
ขอพร
บรรยากาศนะ เอฟ ซี นะ โอเคฮะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่องทัพภู Channel นะครับขอบคุณครับขออนุญาตลงคลิปครับผม